Man
แล้ว
ใหญ่มากอีแข
ทำไมเวลามึงเจอกูเมื่อคืนมึงไม่ให้กูดูฮะอีแขอี ฮะ
ครั้งหนึ่งแจ็คเคย ลงอ่างหมดเกือบล้าน
มึงเป็นไก่หรือไงวันละ10 รอบ
ไม่มันแพงครับ
แบบพรีเมียมเลย
6-7 หมื่นเป็นแสนใช่
ตองเลยเหรอแนวตองเลยเหรอ
ใช่ใช่ 6-7 หมื่น
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฟก
Or not ค่ะ วันนี้ขอต้อนรับพี่แจ็คค่ะ
สวัสดีครับพี่ลูกเกดครับป้าตือสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับพี่แจ็คชวนชื่นค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แจ็คแฟนฉันครับก่อนเข้ารายการผมให้ดูอะไรนิดนึงเป็นของขวัญเป็นวาเลนไทน์เป็นวาเลนไทน์ให้พี่ลูกเกด
กระใสอะเป็นกระใส
เพื่อรายการนี้นะผมก็มาเซอร์ไพรส์พี่วันนี้
แก
ลูกสาวแม่เป็นไง
แบบ
เดี๋ยวขอทำความเข้าใจใหม่
มันคือแบบปกติเราพูดถึงเราจะอย่างนี้ของแขมันต้อง
อันนี้คือช่วงเช้านะยังไม่งัดมันงัดนะ
นี่เดี๋ยวฉันต้องเดินทางกับอีแขเพราะฉันเห็นหน้า
จะดูมันอย่างเดียว
มองหน้าแข
โทรหามาเลยโทรหามาเลยว่า
โทร
โทร
มัน
หามันเลย
เลย
อนุญาตไหมอนุญาตให้ออกไหมอ่ะ
อนุญาตอนุญาต
แข
แข I saw your you got a man you got a big man
แล้ว
ใหญ่มากอีแข
ทำไมเวลามึงเจอกูเมื่อคืนมึงไม่ให้กูดูฮะอีแขอี ฮะ
นี่ถือว่าทำบุญ
มันด่าว่าอี
แขเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยไออยากเห็นของแจ็คไออยากจะรู้ว่าที่เขาเมาส์กันอ่ะมันจริงหรือเปล่า
อ่ะ อันนี้ ไม่อันนี้แฟร์เพราะว่าอีแขคือลูกสาวพี่ถูกป่ะ อ่ะอีแขเห็นไปแล้วอ่ะแต่นี้ตาพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอยากเห็นของแกนะถ้าอยากเห็นของแกนี่
เดี๋ยว
เปิดให้แจ็คดูหน่อย
รูทแววของกูนี่จับสม็อกสวยมาก
ไม่เห็นอะไรหรอกอีแข
เดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวบอกพี่ออตัดทิ้งให้อีแขนะ
ไม่ตัดค่ะ
ตัดออกอากาศนะตัดออก
โอเค
ตัดเอาอากาศเลยพี่อ้อ
อากาศ
อนุญาตไม่ต้องตัดหรอก
เอา
ครับ
ชัวร์นะไม่ฟ้องนะ
ลองฟ้องสิกูจะฆ่ามึงอีแข
ฟ้องกูก็ไม่แคร์ค่ะบอกเลยค่ะ
ไม่ฟ้อง
มึก
ค่ะเพราะว่าไม่สนใจเพราะว่าอีแจ็คมันมีแค่ตอนอ่อนเฉยๆตอนแข็งอ่ะอยู่กับหนู
เนี่ย
นี่เพลงเป็นไงมั่งไหนเล่าเซ
ยอดวิวประมาณแบบ300,000 วิวคือปล่อยไป5 วัน5
โอ้ย
โอ
วัน
5 วัน 300,000 วิว
้ ดี
แต่ก็ไม่เยอะมากที่เราแบบตั้งเป้าไว้พี่เกด
คนอย่างแกมีเป้าหมายเหรอ
เพราะโยยังไม่มีแบบมันต้องมีอะไรที่เป็นกระแสเพราะว่าอะไรรู้มั้ยเพราะป้าตือเขาก็ออกเพลง
เอาเหรอ
เห็นไหมแจ็คยังไม่รู้เลยแล้วแบบว่าเป็น
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงกูคนดูวันเดียว200,000แล้วจ้า
เพลงที่ไร้สาระมาก เป็นเพลงที่แบบว่าไร้สาระแล้วแบบฟังคือไม่มีความหมายอะไรเลย
เมื่อวานปล่อยมิวสิกไปวันนี้ออก
เพลงอะไรวะ
เหรอ
โอ้โหไอ้แก
search ก่อนชื่ออะไร
เปิดเลยเปิดเลยชื่อ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่
นี่ไม่ไปไหนคีย์บอร์ด
โย โย เฮ้ยคนเยอะเนี่ย
นี่คือ MV เหรอ
แถวโหลดแถวโหลดแถวโหลด
ขอกลับไปดู MV เมื่อกี้ได้ไหม
ค่อยหักหลาย เงียบก่อน หักเฮามีโลกหลายใบโอ้ยใบเดียวแต่มีหลายทวีปโอ้ย
อะไรเนี่ย
แถวโหลดแถวโหลดแถวโหลดเจ้าเป็นโลกของคอยหูบ่โห
เห็นไหมอะไรวะเนี่ยเห็นไหม
หักของเฮาต้องใจเรือพายเสียเวลาเด้อ โย โย โย
อะไรเนี่ยป้าเดี๋ยว
มึงฟังให้จบแถวโหลดโหลดตัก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 
เสียงดังด้วย
ก็นั่นไง
คนเม้นเยอะด้วย
แถวโหลดแถวโหลดโย
นั่นไงแจ็คอยู่ไปผิดแนวแล้วอยู่ต้องมาแบบไร้สาระเหมือนป้าเนี่ย
โย โยโยโย
เพลงผมอะตั้ง
หักหลายหักหลายแถวโหล
ใจทำนะดูนะพี่ของเขา300กว่าใช่ป่ะ
ด โย
คอมเมนต์น่ะเหรอ
โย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 
ของผมอะ ประมาณ4หรือ5
เหนื่อยโว้ย
เป็นอะไรที่แบบ บ้าๆบอๆอะ
ร้องครั้งเดียวเอง
ทีเดียวเลยเทคเดียวเลย
ร้องเทคเดียวผ่านเลยแต่งเพลงเองตรงนั้นเลย
อย่ามาอยู่มีใครอยู่เล่าให้ไอฟังว่ามีนักศึกษาอะไรมาเขียนให้
ไม่มี ไม่ใช่นักศึกษามาเป็น composer มา mix ให้ I แล้ว I ก็ทำ
อยู่บอกไอว่าเขามานั่งเขียนในนี่ให้
ไม่ใช่ I เป็นคนเขียนเองนะ you จะมาพูดอย่างนี้ I ฟ้อง you ได้นะนี่ลิขสิทธิ์ของ I นะเจอที่สคบนะ
อย่าชี้หน้า
ย่อไงเนี่ย
ชี้ขาก็ได้ <laughs> ชี้เข่าเจอกันที่สคบนะ
เป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากๆสงสารทั้งทีมงานแล้วก็สงสารแขกรับเชิญด้วยถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะปวดหัวได้นะกลับไป
มาเริ่มได้ยังเรื่องที่หนึ่งของพี่แจ็ค
ครับผม
ครั้งหนึ่งแจ็คเคย ลงอ่าง หมดเกือบล้าน
ก็หมายถึงว่า
คือในหนึ่งวันไปหลายที่
หนึ่งวันน่ะคือไปกับพวกผู้ใหญ่แล้วก็เราต้องเลี้ยงเขา วันนั้นเหมือนเป็นงานแบบ
มึงเป็นไก่หรือไงเอาวันละ10 รอบ
ไม่มันแพงครับ
เหนือหนึ่งคนแบบพรีเมียมเลย
6-7 หมื่นเป็นแสน
ตองเลยเหรอแนวตองเลยเหรอ
ใช่ใช่ 6-7 หมื่นเรทมันแพงอ่ะ เอาจริงคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก็ได้อ๋อต้อนรับโจโล่งครับโจโล่งมาแรปก่อนแล้วก็ค่อยอธิบายเพราะว่านี่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลยเลี้ยงแล้วก็เดี๋ยวเขามาแรปนี่อันนี้เซอร์ไพรส์เลย
ค่อยหักหลายหักหลายแต้วโหลด
แรป
ตัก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 ยึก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 ลักลึกลึกลึกคึกคักคักเอ๊ะอยู่กับพี่อ่ะผมก็คิดอยากคิดจะ
มึงมาคู่กับกู
เอ๊ะ
โอ้โหนี่เดี๋ยวข้าเอาจริงนะ
ป้าตืออยู่กับพี่แล้วใจละลายเอ๊ะ คืนนี้อยากจะไปอยู่กับพี่แบบขอไอ้ทราย
มึง โยโยโยมึงเอาเท่าไหร่กูให้มึงหมดเลยมึงเอาเบอร์บัญชีมาโยโยโยมึงเอามาโยโยโย
เอาอีกแล้วอีกแล้วแล้วหอมหอม ไปไป
ไม่เป็นไรถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลให้เบิ้ลให้เบิ้ล
บ้านมึงอยู่ไหนกูซื้อบ้านให้มึงหมดเลยเอ้ย
ไป
ไม่ต้องซื้อผมมีเงินอยู่แล้วไม่เป็นไรผมมาหาไม่หวังอะไร
โอ้ยกูเจอรักแท้แล้วโยโยโย
ไปกับผมไม่หวัง เพราะ อยู่กับผมไม่หวังปัจจัย
โย
โอ้ยกูมาอยู่
เรียกเขาเข้ามาเองดิ
โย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 
อยู่อะไรมึงเดียว
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก เรา
แล้วไงต่อ
ครับผม ก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วราคามันก็แบบไปกันหลายคนไง ก็เกือบ
มีใครบ้าง
6-7 คนนะเพื่อนๆหมดเกือบ 650,000
โอ้
650,000
คืนเดียวหรือหนึ่งครั้ง
คืนเดียวเลยครับ
คืนเดียวหนึ่งครั้งแต่เมื่อกี้ฮีบอกว่าไปหลายที่นะยู
ใช่ครับ ไม่ถ้าสมมุติชีวิตอ่ะจริงๆอะไปหลายที่ชอบเช็คหลายที่เพราะว่าเบื้องต้นอ่ะคือเหมือนประมาณว่าเราอ่ะชอบลองอะไรใหม่ๆไง
ลองกูไหมใหม่สุด
มันจะมีอะไรใหม่ได้นักหนาวะ
หูกูนี่ไงเอาไหม หูกูเนี่ยใหม่ มึงเอากับหูกูมะแจ็คเป็นคนหื่นมากค่ะคุณขนาดดิฉันนะคะก็ยังโดนเลยค่ะ
ครั้งนี้หนึ่งครั้งนี่เกิดขึ้นนานยัง
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
กลางปีที่งานเยอะๆเลย
ปีที่แล้วเรื่องที่คุณแจ็ค
ครับผม
แฟนฉันบอกว่าครั้งหนึ่งแจ็คเคยลงอ่างหมดเกือบล้านเป็นเรื่อง fake or not
คิดว่า เป็นไปได้ จริง
เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าวีรกรรมของแจ็คเนี่ยเรื่องเที่ยวอ่างเนี่ยก็ได้ยินมาเยอะก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงค่ะ
จากการที่ทำงานร่วมกันมาหลายรายการแล้วเฟกเพราะว่าแจ็ครู้ว่าเที่ยวจริงแต่แจ็ครู้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่มากกว่า
จริงกับไม่จริงมึงตอบมา
ผมตอแหลครับตอแหลก็เลยแบบว่าเรื่องมันเลยเล่าแบบว่าปลอมปลอมปลอมนิดนึง
เรื่องที่สองอยู่
เรื่องที่สองแล้ว
ตกลงเรื่องเมื่อกี้ไอชนะใช่ป่ะ
โนเกชนะสิมันเฟก
ไอชนะเมื่อกี้ไปก่อเทป
ขอเหอะขอเหอะเปิดให้นางดูหน่อยขอเหอะ
นี่
แจ็คเคยลงอ่างหมดเกือบล้านเป็นเรื่อง fake or not
สรุปว่า
สรุปว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
เออ
เรื่องที่สองคุณแจ็ค
ครับผม
อุ้ยคุณแจ็ค
คุณแจ็ค สายมูตัวจริงยอมขายของสะสมเพื่อเช่าพระหลักล้าน
อันเนี้ยก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากแต่ก่อนเนี่ยผมมาเป็นคนชอบสะสมของเล่นผมเนี่ยจะมีของเล่นเยอะมากเพราะว่าตอนเด็กมีปมแบบว่าเฮ้ยแบบบ้านไม่มีตังค์
มึงมีปมทุกเรื่องเลยเนาะเรื่องแรกมึงก็มีปมเรื่องนี้มึงก็มีปมเนาะ
<laughs> ใช่ก็เลย
แล้ว แล้วมึงคลายปมแล้วยัง
ยังไม่ขายครับเพราะว่ายังมีแบบเหมือนตอนเด็กเราไม่ค่อยมีอ่ะป้าเหมือนแบบเราจะยืนดูเขานั่งเล่นเกมคนมีตังอะไรเงี้ยพอโตเราก็ทำงานได้มีตังอะไรเงี้ยเราก็เจียดเงินบางส่วนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นของเล่นที่ทำกำไรได้นะเฮ้ยตุ๊กตา
มีเยอะแค่ไหนเป็นร้อย
เหมือนเป็นสะพานเหล็กอะเต็มตู้เลยชั้นล่างชั้นบน
ยูทีมีของเยอะมากแบบิกนี่คือของรุ่น
ทุกอย่าง
limited ที่ฮีมีหมด
แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเราเข้าบ้านมาเรารู้สึกว่า ไอ้พวกนี้แม่งไหว้ไม่ได้ แม่งเหมือนไม่ได้ช่วยอะไร
มึงพูดถึงกูหรือพูดถึงของ
ไม่ของที่มันอยู่ในบ้านเราอะ
คำว่ามึง
มันได้แค่มองอะมันได้แค่แบบกูมีนะอะไรเงี้ย
ก็แค่นี้มันไม่ได้รู้สึกอะไร
ก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมก็เลยตัดสินใจเว้ยพี่เกดป้าตือแบบขายแม่งหมดเลยขายหมดเพื่อมาทำอะไรรู้ไหมพี่ สะสมพระ
เป็นเพราะว่าอยู่กับมดดำเยอะหรือเปล่า
ด้วยเนี่ยอย่างเนี้ยหลวงพ่อคูณเนี่ยอันนี้พี่หม่ำให้อันนี้ก็ประมาณเกือบ 3-4 แสนนะ
โอ้
3-4 แสน
ไหนดูสิ
หลวงพ่อคูณเนี่ย
สาธุ
119 รุ่นบารมีอ่ะ
เดี๋ยวขอจับ ท่านนะบอกว่า แจ็คคนอย่างมึง
ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ
สาธุขอให้แจ็คมีสติในการพูดนะคะ
สาธุ
กลัวกลัวกลัว กลัว
กูก็กลัวเหมือนกันสาธุ
กลัว พระแพงสุดนี่เป็นล้านนะเป็นล้านนะ
แล้วองค์นั้นยังอยู่ไหมคะ
องค์ไหนองค์ไหน
หลวงพ่อแดงมีอยู่แต่เอาต้องเอาไว้ในเซฟธนาคารครับกลัวโจร
มา
ป้าเรื่องจริงป้าเนี่ยผมพูดจริงป้าผม
เชื่อ
เรื่องที่คุณแจ็คเขาพูดว่าสายมูตัวจริงยอมขายของสะสมเพื่อเช่าพระหลักล้านเป็นเรื่อง
ไม่ตอแหล ผมไม่ตอแหล
fake
โอ้
or not
not
ไอรู้ว่าเขาสายมู
เกดเชื่อว่าสิ่งที่แจ็คพูดเนี่ยว่าเรื่องจริงเพราะถ้าแจ็คโกหกเรื่องนี้นะแจ็คอะ แย่มาก
แจ็คยอมขายของสะสมอันนี้ไอพูดถึงข้อนี้อันบรรทัดบนบรรทัดล่างันี่ไม่ใช่
ม นจะมาแยกเป็นบรรทัด1 2 3ไม่ได้อย่ามาไม่ได้
ไม่ได้ไอ ได้ บรรทัดบนสายมูตัวจริงไหมใช่ เช่าพระหลักล้านใช่ไหมใช่ ยอมขายของสะสมไม่ใช่
ไม่น่าจะเอาเงินมาแล้วไปซื้อพระไม่น่าอันนี้น่าจะเฟก
ผมว่าจริงเพราะว่าตอนนี้เขาสนใจพระเขาชอบเอาพระมาอวดอันนี้คิดว่าจริง
จริงนะพระเนี่ยเขาบอกตรงว่ายิ่งเก็บเนี่ยของจริงเนี่ยยิ่งขึ้นเรื่อยๆไม่มีตกทำจริงจริงครับ
เกดเชื่อว่าแจ็คเป็นคนดี
แจ็คอยู่ได้เพราะความชั่ว
ถ้าแจ็คเอาเรื่องนี้มาโกหกนะแกตกนรกละ
เรื่องพระกับเรื่องมูเนี่ย
เฟกเหรอ
ใช่
เอาอีเลวแจ็คไม่
เดี๋ยวโป๊ะ
ตัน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 
ไม่เป็นเรื่องจริงที่ผมแบบคือผมอะขายของเล่นหมดเลยแล้วก็ผมมาแบบสายมูโดยตรง
อ้าวแล้วมันโกหกตรงไหนก็จริงสิ
ก็จริงไงก็จริงไงก็จริงไง ก็จริงไง
ไม่ได้แล้วแต่มึงบอกว่าเฟกแล้วอีแจ็คเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ป้าหันมาตรงนี้ไอ้ตรงไอ้ข้างหลังป้ามันเป็นนอดไง
กูชนะฉันชนะยังไง
ไม่ใช่ พี่ถูก
ไม่ได้อีแจ็คกูชนะ
ไม่ เฟกไม่ผมดูข้างหลัง
กูไม่เล่นแล้วนะไม่เอานะมึงบอกว่าเฟกมึงเป็นคนพูดว่าเฟก
ไม่ใช่ผมว่า
แล้วกูไม่เอามันบอกว่าเฟกฉันต้องชนะ
ไม่ผมอ่าน
ไม่เอา ไม่ในเมื่อแจ็คมันเลือกแล้วว่าของฉันเป็นเฟกแล้วก็ยังมาแบบแก้กลับลำเป็นคนไม่ซื่อสัตย์กับ ตัวเองคะแนน 1-1 นะทุกคนนะ 1-1 นะ
แล้วก็สรุปว่าไอ้เรื่องเมื่อกี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก
เรื่องจริงเรื่องจริงแต่ผมไม่รู้ว่าป้ายข้างหลังมันเป็น
ไม่รู้แต่ฮีเป็นคนชุดนี้แล้วเพราะฉะนั้นมันคือเรื่องที่เขาบอกว่าเฟก
ใจฮีช่าง
เดี๋ยวก่อนงั้นเกดถูกแล้วคือ
1-1
2-1
ใช่
ไม่ใช่ 1-1
2-1 3-1
2-0
เอ้ย 2-0
ไม่เอาอ่ะฉันไม่เล่นแล้วฉันกลับบ้าน
นี่มาคุยกับป้าก่อน
คนประชาธิปไตยทุกคน
ทุกคนโหวตมาให้คะแนนใคร
อ่ะ
ให้คะแนนใคร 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 ให้คะแนนใคร
นี่
ไม่มีคำซื่อสัตย์ในหมู่โจรก็ทุกคนที่อยู่ในห้องถ่ายมันเป็นโจร
ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วแล้วก็ถามคะแนนพี่คนนู้นคนนี้เขาก็ให้เก็บเพราะว่าอะไรเก็บเป็นคนที่ไม่ขี้โกงค่ะ ไม่เหมือนป้าตือค่ะ
กูไม่ยอมยังไงมึ
ก็เก็บเข้ามา
งต้องตัดอันนี้ออกไม่ได้กูไม่ยอมสรุปแล้ว ไม่ยอมแพ้เรื่องอะไร
ก็คือตัดออก
เหลือข้อหนึ่งไม่แน่
มึงจะแข่งทั้งไอ้กู 2-0 แล้วมึงก็ต้องโดนทำโทษแล้วกูไม่คุยแล้ว
อ่ะเร็วแจ็คช่วยได้เล่าให้ฟัง
แจ็คเคยให้เพื่อนลวกก๋วยเตี๋ยวตอนเข้าค่ายลูกเสือ
ลวกก๋วยเตี๋ยว
มาสเบตเหรอ
เนี่ยแค่นี้เหรอเป็นเรื่องนี้
ใช่ใช่
แค่นี้
ใช่ แหนบแหนบอะ แหนบ
อย่างนี้เหรอ
แหนบ
มีไส้วัว
แหนบ
เหรอแล้วยังไงอ่ะ
คือเหตุการณ์มันเป็นแบบเหมือนประมาณช่วงแบบ
อายุเท่าไหร่
เกือบประถมอ่ะก็จะขึ้นมัธยมอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะมันมีการแบบเข้าค่ายแล้วก็แบบไป
เข้าค่ายลูกเสือ
ใช่เข้าค่ายลูกเสือแล้วก็แบบมันไปที่เต็นท์เนี่ยมันเหมือนแบบเราก็จะมีแบบลูกน้องเราจะเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยลูกน้องเราก็จะแบบมานอนกับก็จะบอก
อืม
ลูกพี่ โอเควันนี้เหนื่อยไหมลูกพี่ก็นอนได้เลยนวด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 เรานวดขานวดตัวนวดอะไรเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่ง เราก็แบบเฮ้ย อากาศมันเย็นเว้ยตอนไปเข้าค่ายนะ
อืม
มีอารมณ์
แล้วตอนนั้นมันมีอารมณ์ก็เลยแบบว่า เชี่ยไม่ไหวว่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบให้ลูกน้องน่ะที่เป็นผู้ชายเนี่ยลวกก๋วยเตี๋ยวอะลวกก๋วยเตี๋ยว
ลวกก๋วยเตี๋ยวก็ลวก
ลูกก๋วยเตี๋ยว
พอลวกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
แม่งดีว่ะแม่งลังแต่แบบพอมานึกได้ตอนนี้รู้สึกแบบโหถ้าย้อนไปได้ ไม่อยากทำเลยอะไรเงี้ยสงสารเขาอะไรเงี้ย
เออ อื
มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันเกิดขึ้นไวมากอารมณ์คนมันเหมือนแบบช่วงนั้นมันยังไม่ได้เป็นดาราแล้วแบบว่าช่วงนั้นมันเกิดแบบอารมณ์ทางเพศขึ้นง่ายอะไรเงี้ยทำ
ม
แล้วมึงรู้ไหมว่าเพื่อนคนนั้นน่ะของมึงอ่ะ
กับใคร
คือป้าตือ
คือกูนี่เอง
ว่าเราเชียวว่าเราเชียวว่าป้าตือต้องพูดอย่างนี้
ตั้งแต่วันนั้น
มันใส่แว่น มันใส่แว่นกันแดด
ตั้งแต่วันนั้นมา กูหน้าเหี่ยวแก่เลย
แล้วมันใส่แหวน5 นิ้วด้วย
อ๋อเหรอโอ้ย
หยอกหยอกไม่
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยกู
ครับ
มีปมอยู่ในใจกูตลอดเลย
ไม่ก็เลยให้เพื่อนช่วยจนเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊ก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 
ลวกก๋วยเตี๋ยวมึงก็ตอบไปเลยก็แล้วกันเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องอะไรมึงจะตอบ
ฟิลก็โอเค
เกดต้องตอบด้วยเหรอ
ไม่ตอบก็ได้
เกดต้องตอบด้วยอ้าวตอบไปเลย
เอางี้ไหมขอทีมงานได้ไหม ข้อเนี้ย3 คะแนนเอาไหม
เอา
จะได้มัน
เย็ด
ไม่
เอาครั้งหนึ่งผมขอ
เอา
ไม่
เพื่อพี่ชนะ
ก็กูชนะแล้วอ่ะกูจะมาอะไรอีกอ่ะ no
ไม่แต่ข้อนี้3 คะแนนไง
ไม่
โน้ต you win win สิ you กล้าเปล่า
ไม่เกดชนะแล้วเกดจะมา
2 คะแนนเสมอโดนทั้งคู่
มึงเอกนะกูชนะแล้ว
เอางี้เอาใหม่แจ็คถ้าคราวนี้กูแพ้มึงกินคู่กูนะ
เพื่อ จบ
ตกลงเรื่องคือจริงหรือไม่จริง
เอาวางเลย
เคยให้เพื่อนลวกก๋วยเตี๋ยวตอนเข้าค่ายลูกเสือ
โอ้
สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่อง
Fake or not ไม่ต้องตอบเหมือนกันอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เฟกแน่นอน
คนจะไรแบบนี้ออกทางไหนก็ได้
จริงที่แจ็คชวนแต่ไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่ง ลวกให้หรือเปล่า
ขอตอบนะครับ
ป้า ถ้า ออกมาแล้วเราตอบเหมือนกันเนี่ยป้าต้องกินให้หมดเลยนะ
ยูไม่ได้เป็นคณะกรรมการนะไอไม่ได้มาประกวดนางงามนะ
ไม่
เฟคครับ
เธอต้องกินแล้ว
กินทำหอยอะไร
อันนี้ครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับต้องกินคู่กับรถด่วนแล้วก็ถั่วเน่าครับ
อันนี้ที่เขาเคยเอามาให้กินป้าอีนี่อุบาทมาก
เนี่ย
อันเนี้ยแจ็คกินแล้วจะอ้วกอ่ะ
ป้าเกมเป็นเกมครับ งั้นเดี๋ยวผมตักให้แล้วกันนะครับ
ไม่เอา
ตักให้
โอ้น้อยไปพี่เกดโอ้โหไม่มันเลยอะ
น้อยไป
พี่เกดตักดีกว่า
ไม่เอาอย่าแย่
เลียเหรอ เลีย
โดนแล้ว
เลียเลีย
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว
เดี๋ยวแจ็คเห็นตูดอีกแล้ว
ตู ไอ้ กิน เดี๋ยว โจลงล็อกไว้โจลงล็อกไว้เขียว
เฮ้ย
เขียว
อุ้ยเหม็นว่ะ
ขึ้น
มันเหม็นมากเลยอ่ะ
เรื่องเยอะดีนะดูของจริงนี่ แรปเปอร์ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เพื่อน ดูรุ่นใหญ่เขาทำกัน โอ้ย
วันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งที่คุณเชื่อและสิ่งที่คุณได้ยินนะคะเราพูดได้เลยว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นและอย่าฟังในสิ่งที่เชื่อเพราะของทุกอย่างมันคือเฟก
Or not ค่ะ
เลิศค่ะ
ขอบคุณแจ็คแฟนฉันด้วยค่ะ
ขอบคุณครับพี่เกดครับขอบคุณป้าตือครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊คขอบคุณมากนี่แล้วถ้าอย่างเงี้ย เรทเท่าไหร่
เป็นแสนเป็นแสนนะเป็นแสน
ฟรีค่ะ โน แจ็คซื้อ1แถม1 อันนี้เป็น
รอ
ซื้อ1แถม1เมืองเอาป่ะ
ไม่พี่เกดแกหุ่นดี
หุ่นดีหุ่นเด็กของพังแต่เนี่ยอันนี้ของดีและอร่อยซื้อ1แถม1เอาป่ะ
ไม่ฟัง
ได้
รับรองกินแล้วต้องตาย
มึง ต่อโปรโมชั่นแล้วถ้าวันนี้มึงซื้อครั้งแรกนะมึงได้ลดคูปองอีก100 บาท
แล้วสมมติจะมีอะไรกับป้าต้องรอป้าปาดเจล หรือไม่ต้องหรือได้เลยพี่กับผ้ากุ้งเนี่ยใครถอดแว่นบ้าง โอ้โห ป้าดูดบุหรี่เยอะ ตาเหลือง หยอกหยอกหยอกแต่เล่นนะครับป้าตือสุขภาพดีป้าตือสุขภาพดี
ไม่ดี ใกล้ตายอุ้ยไม่ขอโทษ
ตายแล้วมันบอกว่ากูใกล้ตายอ๋อถ้ากูตายนะกูจะมานั่งอยู่บนไหล่มึงตลอดเวลาเลย
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.